อันนี้เขาใช้ยาฆ่าหญ้าไหม เห็นไหม
ได้แล้วรอบแล้วครับ
ใช้หลายรอบเลยเอาอยู่ไหม
ไปดูครับ
เอาไม่อยู่
ไม่อยู่ครับเราใช้ไปแล้วครับ
เขาปั่นฟางไหม
เผาพัง
เผาไหมเผาปั่นไหมปั่น
โอ้โห
แต่แปลงนี้เข้าเข้าสวยนะ เข้าดีนะแปลงนี้ นี่นี่รถปุ๊ก นี่รถปุ๊ก
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูแปลงนาสาธิตนะคะ นี่ค่ะ
แปลงนี้กัน ของพี่อุทิศแปลงเนี่ย
แปลงเนี่ยครับ
ตรงไหนอะ ที่ลงไม่ได้
ใบเขียวตั้งชูสู้แสง
นี่แหละครับ
เออ
ถ้าปิดตะกร้าก็ไปเห็นยาง
ใบเขียวตั้งชูสู้แสง มีวัชพืชใบกว้างอยู่
เป็นกล้า
เออ ติดกล้า
ครับ
ติดไปกับกล้า
ครึ่งครึ่งนั้นเป็นตะกร้าเป็นตะกร้าที่เราหว่านนะครับ
โอ้
ที่ทำเพาะกล้า
ต้นยังไม่ไม่ทันกลมแต่โอเคนะต้นแข็งแรง
จะขยายตัวอยู่ก็ครับ
ครับ
อาจารย์ครับ
ขยาย
ขยายตัวอีกไหมนะครับ
ยังขยายอยู่ ไอไอแปลงกล้าเราอยู่ตรงไหนเลยไปตรง ที่ว่ามันไม่ค่อยงาม
ของใครครับ
ของเธอ
นี่ครับ
แต่เนี่ยข้างหลัง
ข้างหลังนี้ไหมเออไปดู
ที่ต่ำๆนั่นฮะ
ไปดู
ที่ข้าวต่ำๆ
ไปได้ป่ะ
แปลงกล้า
เออเราเดินได้ไหม
ได้ครับ
ไอไอ
แปลงกล้าเก่านะ
น้องเดินไป
อาจารย์เว้นไปได้เราก็ไปได้
เออ
อุ๊ย ระวัง นี่คือน้ำเขา
น้ำมันทะลุถึงกัน เวลาให้น้ำก็ต้องผ่านจากนานี้มานี่เหรอ
มา
โอ้ แล้วเรากั้นไม่ได้เลย
ได้ครับ ได้ครับ
เออเราปิดเลยอ่ะ
ร่องคันนานี่
เราปิดแล้ว ระบายออกระบายออกต้องผ่านนาคนอื่นหรือเปล่า
ไม่ผ่านผ่านตรง
เออไขน้ำทิ้งเลย
อืม
ก่อนใส่ปุ๋ย
ครับครับครับ
ส่วนฝนจะตกมานั่นอีกเรื่องนึง
อืม
ขายเลยวันนี้ขายทิ้งเลย
ครับผม นี่ไงครับแปลงที่เป็นร่องกล้า
เออ
จะเป็นครึ่งหนึ่งของ
อุ้ย เดี๋ยวดี
แปลงที่เดียวกัน
ๆดำหรือไง
ครับ
หรือว่าเราถอนแยกไป
ดำครับ
แล้วแล้วแล้วใช้คนน้อย
ก็เวลาฉีดปุ๋ยเหลือ ฉีดแล้วก่อนแล้วมามาเน้นตรงนี้เป็นสองเท่าอะเร่งมันหน่อยเนาะ ตรงไหนมันไม่ค่อยงามเราก็ใส่ปุ๋ยเร่ง ไอ้ปุ๋ยลายช้ามาหวานได้เลยไม่ต้องรอน้ำแห้ง
ครับครับ
เพราะของเรายังเหลือสองไร่ไงใช่ไหม
ครับ
ยี่สิบโล
ครับครับ
ยี่สิบโลเอามาใส่แปลงก้านี่เลย นะ
ครับ
อีกอีกแปดโลที่เหลือแล้วก็ไป
ครับไปเวียดเลยนะ
เออ
ไปทั่วเลย
ทั่วของเรา
ไปครับ
แล้วพ่นลำบากไหม
ขวางกลาง
สิบกิโล ต่อไร่
ไม่ไม่ลำบากหรอกครับ
หนักไม่หนักมือเหมือนเก่าเลย
ครับครับ
ถ้าหาห้าสิบโลนี่พ่นสบายใจ
ครับ
เออ
โยนไว้ทั้ง โลอย่านะนี่ดันมาร้อยหนึ่งนี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เขานี่ไม่มีวันนี้นะ
เออใช่ใช่ขอโทษนะอาจารย์ครับขอโทษครับ
อะไรครับ ว่าไงพี่พี่
พูดเล่นพูดเล่น
นี่ถ้าหนูบอกไม่ทำ
ไม่ว่าน้ำหนักห้าสิบโลเนี่ยก็ตอนนี้ดันมาร้อยหนึ่งขอโทษครับผมพูดผิดเนี่ย
อาจารย์กับกับณเดชน์ลงมาตรงแถวเลยค่ะ จะได้เก็บภาพด้วยค่ะ
ไปมาค่ะ เอามือไปหันหน้าเอาได้อย่าง
อาจารย์เบสให้ให้ท็อปไหม
มันยังว่า
เป็นไง
สวยครับ
เนาะ
ครับสวยขนาดปลูกสี่สิงหา
ล่าเขา
ครับล่าครับ
เออ
ป่าเนาะ ป่า ทุกครั้งครับป่าเยี่ยมได้ครับทุกครั้งเขาจะปลูก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดกรกฎาอย่างนี้ครับ บางคนก็มิถุนาครับมันนาน้ำท่วมกับปลูกมิถุนาเรื่องก็พฤษภาเนาะ อย่างของน้องอย่างเนี้ยปลูกกันนะ
น้องนี่เป็นลงกาเมษา ต้นเมษากับนี้เมษาพฤษภากับปลูกแล้ว
อันนี้เอาอย่างมาฆ่ามันครับ ใบกวางนี่
ผักแว่น
ครับ ครับ มีบ่
พักแว่นนี่ได้ งามันนี่นี่ตัดได้อยู่ครับ
อันนี้ อันนี้เขาเราเขา
ตัดแล้วนะ
อันนี้เขาข้างหลังเรานี่เขาเข้าอะไร
เขาก็หกต่ำไหมครับ
ก็หก
เตี้ยครับ
เขาปลูกเมื่อไหร่
อ๋อนี่ปลูกก่อนนอทิศ นี่ปลูกปลูกวันที่อย่างนี้ว่าดิ
นี่คนก็ครับ
ก่อนเมือนขนาดได้เป็นกึ่งเดือน
เดี๋ยวเธอฉีดปุ๋ยทางใบอีกรอบแซงเข้าละ
อันนี้อันนี้ก่อนก็ครับมัน
อ๋อนี่ครับก่อนเขานี่มันมันบรรลุมอ่ะ เขาต้องปลูกเจ้าก็ได้
ต้นกระดักกระดา
ใบใบสีสวยนะ สีเนี่ย ไม่เขียว เขียวตองอ่อน
เขียวตั้งนี่มันตั้งเนาะ
เขียวตั้ง
ผมเปิดลงมาครับ
ฮะ
เปิดลงมาใบจะเก้าจะไข่นี่
เหรอ
ครับ
เออ ชอบไหมล่ะ
ก็บ่ใครชอบสักก็ได้มัน
เอาก็เอาสูตรแดดเทียมไปแก้ดิไปฉีดจะแก้ไหมล่ะ เดี๋ยวกลับไป
อันแหละครับ
เอาไหมล่ะเดี๋ยวกลับไปเลยสูตรแดดเทียม
ผมว่า ครับ
ไปฉีดแก้ใบโค้งอ่ะ
มันก่อยังเป็นข้าวสูงนะเขา
เออ
อ้างหลังนั้นนะมันเขาหกสูง
พอใบเขียวโค้งนี่แปลว่าเอ็นเยอะ
ครับให้แม่เนาะเนาะ
เออเราก็ต้องแก้เอาน้ำตาลทรายไปใส่แก้ให้เอ็นมันสมดุลกันมันจะได้ตั้งขึ้น
เดี๋ยวมันมันติดกันแล้วใบจะรูยังก็จะไข่หมดเลยพอเนี่ย
ไม่แตะไม่แตกกอก็ฉีดให้แตกกอได้ใช่ไหม เออใบเขียวโค้งเอ็นเยอะแล้วก็แก้
เขาว่า คอใหญ่จริงมันหุ่นสั้น
ปรับเอ็นได้
นี่แหละครับแต่แตกเยอะๆครับ
หุ่นสั้น
แต่มันใบมันมันได้ปลูกทีก็ว่าได้
มันเป็นบัวนะอาจารย์
นะครับ
เข้านี่มันมันจะเกิดบัว เนี่ยบัว
ไหนบัว
ไม่มี
บัวนี่
บัวบัว
นี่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 
อ๋อมีมีมีนิดหน่อย
นี่เนี่ยนี่นั่นน่ะ
นิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย
มันว่ามันสูง
เออเนี่ยบัว
บัว
มันพอ
ต้องรีบกำจัดไหม
นี่ออกกันเหรอ
ไม่ละไปแล้ว
พอแหวน ได้กับ
ไม่เยอะไม่ระบาด
ไม่ไปแล้ว
ถนัด
เหรอไม่
ตัดไปแล้ว
เนี่ยย่างคนนะ
ระบาด
วิธีแก้คือไขน้ำออกให้แห้ง
โงมา
เนี่ยหมดย่างอย่างนี้
จะไข
อย่างเดียวเลยหรือไม่ก็
หลวงเขาเปิดน้ำ
หรือไม่ก็เอาสะเดากับไอยาเชื้อบีทีบีบิวเรียบีทีเอามาฉีดบัว
มอกเลยเนาะ
พ่อแก้ว
มอกกับเข้าเนี่ยนะปูนู้น
นี่ของอันน่ากะของแก้วนะกะ
อ๋อ
แก้วอุปเสนครับ
อ๋อสว่าง
สวัสดไอ้วัด ติดแต่เป็นแก้วอุปเสน
สวัสดีเออ
อุปเสนนะมันปลูกไฟนวลนะ
มาอุปเสนี่กะ
จริง
นะมันปลูกไฟนวลนะ ที่ว่านี่นะ
อืม
เออ
คนครึ่งอ่ะ
แน่นอนนะ
พ่อพ่อที่เจ้าจะให้มาฟัง
ไอ้ ไอ้แปลงนี้นะใส่ปุ๋ยเพิ่มนะปุ๋ยไรช้าเอามาใส่เลย ไม่ต้องรอน้ำแห้งเอาใส่ไปก่อนรอบนึงเลย
อาจารย์อาจารย์
ฮะ
นะ
อาจารย์
ไอ้ตรงนี้ไอ้ที่ไอ้ตกก้าวไว้นี่เท่าไหร่พื้นที่เท่าไหร่
อาจารย์
อาจารย์
มันประมาณ
ว่าเขากำหนด
งานงาน
งานงานถึงก็ครับงาน
แน่กะเขากำหนด จริงแต่ทางเกษตรนี่เขาคือใส่
งานหนึ่งใช่ไหม
งาน
ปุ๋ยตั้งต้องนี่บ่คือถึงวันที่สิบห้า
แต่สมเด็จงานถึงกันนี่กระตะกร้าหนึ่งถึงกันเนาะ
กันยานี่
เออถ้าจะถึงอยู่
ถึงเนาะงานเนาะถึงก็งาน
อ้าวถึงถึงก็รวมให้นี่เดียว
อาทิตย์ยังไม่สั้น อาทิตย์ยังไม่อ้อมข้าววันกลางวันนี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวจะไอ้นี่เขามีใครใครเล่นไอ้ ไอ้อะไรว่า iPhone เหรอ iOS อ่ะ
ไอโฟน
มี
เออนี่มันใช้อะไร
ของพี่ไอโฟน
ไอ้นี่เราแอปแอป
ไอโฟนพี่
แอปเอ่อพยากรณ์ดินฟ้าอากาศนี่
iOS
ดีแล้วแหละ
ยี่สิบสามนู่นเนี่ย
ฮะ นี่นะ อำเภอพาน เนี่ยนะเขาจะบอกหมดเลยว่าเวลาไหนฝนตกกี่เปอร์เซ็นต์ ตรงไหนไม่มีไม่มีฝนมีแดดบอกหมดแล้วพรุ่งนี้เนี่ยฝนจะตกกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ บนสายขาวก็บอกแล้ว
แอนดรอยก็มี
มีหรอ
แล้วก็นี่เราต้องมีอันนี้นะ อันนี้ก็จะบอกดวงอาทิตย์ขึ้น เวลาหกนาฬิกาเก้านาที ตกเวลาสิบแปดนาฬิกาสิบเก้าลบแล้วเหลือสิบสองกว่า ยังไม่สร้างดอก ต้องลบแล้วให้ต่ำกว่าสิบสองนั่นแหละวันที่เริ่มต้น เฉพาะข้าวที่ไวต่อช่วงแสงอย่าไปกำหนดวันตายตัว
อืม
ดูตรงนี้ดูตรงนี้ นี่นี่นี่ไอ้ไอ้นี่นะหน้าตามเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวก่อน
ครับ
แอปมันเป็นอย่างนี้รูปแบบนี้ผมไม่รู้ว่ามือถือทั่วไปมีเอาได้เปล่า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ากลับไปดู
เดี๋ยวไปสอนที่ห้องอีกทีนึง
นะ กดไปที่อำเภอพานมันก็คือทั้งอำเภอนั่นแหละ
อืม
ทีนี้เราจะดูได้ไงมันจะบอกว่าฝนตกกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยวันนี้เนี่ยเวลานี้ตกเหลือยี่สิบแปดแปลว่าโอกาสคุมพื้นที่เนี่ยมันจะไปตกนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยแต่ถ้ามันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แปลว่ามันอาจจะทั้งอำเภอ
อืม
เปอร์เซ็นต์นี่หมายความว่าคุมพื้นที่
แต่ มันก็มีบอกตำบลเนี่ยว่าตำบลทรายขาว
เออแยกได้อีกยังแยกได้อีกโอ้ยิ่งดีเลย
ครับครับ ครับ ตำบลทรายขาวกี่เปอร์เซ็นต์วันนี้มีผลอะไร
โอ้ โอ้ดีมากพี่พี่อุทิศเอาเลยแล้วตรงนี้เนี่ยมันจะบอกพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อไหร่ตกเมื่อไหร่
อืม
ถ้าลบกันแล้วต่ำกว่าสิบสองนะนั่นแหละเริ่มสร้างดอก
อืม
แต่เราใส่ปุ๋ยก่อนที่มันจะสร้างเขาเรียกปุ๋ยรับท้อง คือก่อนที่มันจะท้องไง
อืม
ก่อนที่จะห้องประมาณครับ
ห้าวันเจ็ดวัน
นี่ผมใจไปแล้วครับใจ
ข้างใครนะเนาะ
ก่อน
ก็มันยังไม่ท้องก็ไม่เป็นไร
ครับได้ผม
มันเจ้านี่
แต่ถ้าใส่นานเกินไปมันก็จะแตกกอถูกเปล่า
ครับ
เออมันจะมีหน่อใหม่จะทำให้ยุ่งอีก มันต้องมาเฉียดเฉียดใกล้ๆกัน
อันแสดงว่าผมจะปุ๋ย
อย่าใส่นานอย่าใส่นานเกิน
ผมจะปุ๋ยเจ้าไว้ หน้าที่ผมว่าไว้มันจะเข้าจะใครแบบนี้เนี่ย
เอาวันแรกที่เอาวันแรกที่มันต่ำกว่าสิบสองใส่เลย เก็บไว้นะ ดูดูมือถือถ้าลบแล้วขึ้นตกเวลาเท่าไหร่ลบออก ถ้าเหลือสิบเอ็ดกว่าใส่ได้เลยปุ๋ย
อืม
อาทิตย์นั้นแหละแหละมันจะเริ่มสร้างรวงเล็กๆแล้วอีกเจ็ดวันนี้มันจะยาววึดเลย นะ
น้องใส่สูตรทุกสูตรวันนี้ไปไว้สิบกว่าวันมาเนี่ย
เออ เออพอใส่ไปล่วงหน้ามันยังไม่สร้างรวงถึงเวลามันก็ยังไม่ใช้เอ็น มันเหลือเอ็นมันก็ไปสร้างหน่อไง ทีนี้เราก็จะมีหน่อเล็กหน่อใหญ่โอ้โหไม่ได้เลย
ครับนี่น่ะมอกอะน้องเล็กน้อยใหญ่
เออนั่นแหละเปลืองปุ๋ยฮะ เอออย่าไปใส่ล่วงหน้านานเกิน ไม่ได้ใส่ล่วงหน้าการนานเกินไม่ได้มันไม่เอาไปใช้มันเหลือไง
ใส่ ใส่ได้สิบกว่าวันนี้ล่ะ
เออ
เจ้าเนาะสิบกว่าวันนี้เจ้าดีก็
ต้องดูต้องดูต้องดูนี่ดูมือถือนี่ยิ่งกำหนดตำบลได้ยิ่งดีเลยแม่นแม่นขึ้น
หมดเยอะบ้านไหนปะ
เนี่ยได้ข้าวเนี่ยกอใหญ่ลำต้นอวบเห็นไหม
อืม
ต้นอวบ
อืมใหญ่ใหญ่
ต้นอวบ
อวบใช่ใช่ลำต้นอวบ
ก็ใบตั้งใบไม่โค้งเลยโอเคเลย
อวบ
นี่ตั้งเนาะตั้งแต่เลย ผมไอ้ลูกยังต้องใช้เนาะ
อวบนะ
ตัวใส่ปุ๋ยมันอ่ะ
ปุ๋ยก็ปุ๋ยสามยังก่อน
อวบไม่เท่ากัน
สิบห้ายูเรียสิบหกมันเหลียครับคุกคุกคุกศูนย์มันปุ๋ยวะนั่น เออ
ไปไปเข้าไปเข้าไป
จะได้ก่อนแต่ผมบัดใจหูเรื่องเลยผมใจไปเลยอ่ะปุ๋ย <laughs> มาลูกซูนซูมนู่นอ่ะ
เดี๋ยว อาจารย์เบนสัมภาษณ์ยัง
เดี๋ยวได้ครึ่งนี่อยู่แต่ว่า
เออเดี๋ยวไปคุยให้จบ
ครับ
ไปคุยให้จบ
มาเก็บ
ปลูกกขอหกปลูกไว้พื้นที่เท่าไหร่ครับ
โป๊ะเหีย สองไร่สองงานครับรวมถึงถนนนะครับ
สองสองไร่สองงานเนี่ยตอนนี้เนี่ยข้าวอายุเท่าไหร่
ผมปลูกเมื่อวันที่สามแปดกรกฎาคมครับ
แปดกรกฎาคม
ยี่สิบแปดกรกฎาคม
ยี่สิบแปดกรกฎาคม
ครับ
ใส่ปุ๋ยอะไรไปแล้วมั่ง
ใส่ไปละสองรอบสุดท้ายละรอบใส่ครั้งแรกก็ใส่สิบหกยูเรียผสมกัน
สิบหกยี่สิบศูนย์
ครับ
กับยูเรีย
สี่ศูนย์ศูนย์สี่สิบศูนย์ศูนย์นะครับ
เอออย่างละกระสอบ
อย่างละครึ่ง
อย่างละครึ่งกระสอบ
ครับ
ใส่ไปรอบแรก
ครับมาที่หลังเนี่ยได้สิบวันมานี่ใส่ สิบหกครึ่ง ยูเรียครึ่งแล้วก็สิบห้า เหลือน้อยครับเหลือเนี่ย
เออ
สุดท้ายแล้วครับเนี่ยรอบ
ปลูกก่อนปลูกก่อนพี่เออพ่ออุทิศ
ครับก่อนกันครับ
เดือนหนึ่ง ประมาณ
โอ้พ่อกล้าคำเนาะ
นะ
ผมเสาแปดกรกฎาคมเสาแปดกรกฎาคม
นี่กรกฎาอย่างวันที่เหรอ
เขาของเขาแปดสิงหา
ครับ
ของเรา
สี่สิงหาอุทิศสี่สิงหา
เออสี่สิงหา
ครับ
สิบสิงหาป่ะครับ
สิบสิบกันปลูกเนาะสี่สี่อันนี้เสาแปดกรกฎาคม
แปดของกันสักแปดค่ะ
ไอ้นี่ก็เป็น ไวแสง
ไปแสงนะไปแสงกัน
ครับเก้าหกสูงครับ
ออกดอกพร้อมกัน
ครับได้เกี่ยวพร้อมกันครับ
พร้อมกันนะ
เออเกี่ยวพร้อมกันเออ
ไปแสง
ผมว่า มะลิร้อยห้าได้เกี่ยวก่อนนี่ก็ครับ
เหรอ
ครับผมมาสังเกตคนนะฮะ
วันนี้เร็วให้จะเร็วหน่อย
จะเลี้ยวเลี้ยวเหลียว
เร็วหน่อย
จะเร็วประมาณสิบวัน
เก้าหกครับ
โอ้เหรอ
ครับ
ครับ
โอ้
เร็วประมาณสิบวันกูพร้อมกันนะ
นี่ผมโป้กินเนี่ยนี่ <laughs> ว่าไปถึงว้าอยากโชว์นะครับเอาหนังเงาหน่ะเส้นนี้นะ นี่มันน้ำข้างง่ายมันได้ครับที่ว่านี่ที่ว่านะ ตั้งแต่ลุ่มปุ่นต่ำน้อย
แล้วแล้วเชิญผมมาตรงนี้ให้ผมทำเลย
ก็ผมว่าจะมาดูพอไปมันเป็นเพียงเป็นนี่กับอาจารย์แนะนำผมเอาอย่างมาใส่มาพ่นนี่กะ
เอา แล้วเจ้าของอ่ะเจ้าของพอใจไหมล่ะ
เอาอย่ามาใส่เอาอย่ามาฝนให้มันตั้ง
ครับน่ะผมว่ามันจะได้ใบมันตู้ไปกับปรึกษาอาจารย์
หัวมันเอาง่ามันจะโล่ง
ใบใบมันเขียวโค้ง
ครับ
ฮะ
ครับ
แล้วนี่มีหนอนห่อใบข้าวแล้วรู้เปล่า
ไปไปดูดูอย่างใครก็มีอยู่ก้าหกกับได้ดูนะ เนาะ
มัน
มันเป็นจะไรนี่จะมีก็ครับนี่
พอแล้วเนี่ย
อันนี้ศูนย์นั่นนี่สดเลย
มันเข้าศูนย์
ไม่ใช่
หลงมา
เขาดอ
สดละศูนย์
เข้าศูนย์
เขาเจี๊ยบดีละ
ไม่ใช่อย่างนั้นเข้าในนากะเข้านั่นกะเข้าดอนะกะ
จะเป็นเขาดีเขาเด้งฮะ
ที่ไปเขาดอเขานี่
เจ๊ก้า เขาจันตานะ
เนี่ยเอาโซลนะ
ครับแล้วใส่เขาเนี่ย
ฮอร์โมนไข่เรามีใช่ไหม
นี่ค่ะ
เดี๋ยวให้แกให้แกเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปออกสูตรให้
นู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นค่ะฝั่งนู้นของของ
นี่ของ
ณเดชน์
ตาเดชนี่ครับ
ห่างกี่วันกิน
ณเดชน์ณเดชน์อาจารย์ไปดูแล้วค่ะ
ไม่ได้ปลูกอะไรอ่ะ
งออยู่เนาะ
ณเดชน์คนไหนณเดชน์
แต่มันเป็นใบนี่กัน
นี่ของเธอ
เนี่ยครับเนาะ
สองเส้นนี่ครับได้ของ
อย่างเงี้ยก็นี่
นี่ผมจะบอกให้เลยเธอทำ
เนาะ
โอ้นี่ค่ะ
ทื่อยังไม่เรียบ
นะครับเนี่ยผมว่ามันจะเป็นเชื้อราแบบนี้กันนี่เนาะ
เป็นไงวะ
อ๋อ
ปรับพื้นยังไม่เรียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
ครับแม่น่ะปั๊บปึ้มเรียบเนี่ย
เนี่ยมันเป็นอย่างเอี้ยนี่
แล้วแล้วแม่มันถึงขึ้นสูงสูงต่ำต่ำ
อาจารย์คะ ใบของเขามีอะไรแนะนำไหมอย่างนี้
เนี่ยครับ นอนห้องใบนะกะ
ฮะ
ฮะ
ใช่เหรอ
ไม่ก็
ไม่มีตัวอันนี้ไม่ใช่สงสัยไอ้ตัวแมงปอมั้งแมงมุมมาทำรัง
แมงมุม
ครับนี่
เออ
อ๋อ
ตัวมุมน้ำตัวน้อยๆ
นอนโฮไปมันจะม่วน
แหละ
ม่วนไป
โก้งมันลายอ่ะเนี่ย
อันนี้ก็ดำเหมือนกัน
ครับ
ระยะเท่าไหร่
สามสิบของ
ทับซิกันนะกระดา
วันเก้าแปดของผมสามสิบ
แล้วแล้วนี่ปลูกไปกี่วันอายุข้าวกี่วันละ
ตั้งแต่วันที่สามสิบกรกฎาคมครับ
สามสิบกรกฎาค
ครับจะไล่กันหลังสองวันวันของวัน
มอ๋อไล่กันไล่กัน เนี่ยอันดับแรกเลยนะ สิ่งที่ต้องทำก็คือว่า
ฮะอืม
ทำให้พื้นนาเรียบ จะรู้ได้ไงอาศัยระดับน้ำมาคอยดูไง ไล่น้ำ
<coughs> อ๋อครับ
ตรงไหนน้ำท่วมแปลว่ามันลุ่ม
ต้อง
ตรงไหนที่เป็นดอน
จุดตรงเนี้ยครับ
ตรง
ท่วม
โอ้นี่นี่
ตรงไหนที่เป็นดอนเราก็เอาไล่ไล่เลนมา
นี่
ทำให้เรียบ
มันมันจ้างเปิ่น
ทำให้น้ำมันเรียบนี่เนาะ
ทำครับเปิ่นก็บ่ใครทำให้ดีเนาะ
เนาะ
ไม่เจ้า
นี่แต่คน
มันหลุด
ไม่ใช่เจ้าของต้องมาดูด้วยที่
มันร้อนกะ ร้อนอย่างเงี้ย
มันเขาตึ้งมันทำครับมันเจ้าของรถไถนะ
เขาก็มาอยู่ครับ
ฮะ
รถไถเขาครับไปปั่นปั่นแล้วก็ไปแล้วครับ
ปันเขาไป
<laughs> มีอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนี้มัน
แต่เนี่ยอย่าง
เขา
อย่างนี้
รถเขาครับ
ทำไรครับ
อย่างนี้มันสักแต่ว่าทำนี่ว่าเอาตังค์อย่างเดียวอะ
เอาตังค์อย่างเดียวครับครับแม่น
เขาจะบ่น
ปั่นแล้วไปแล้วครับ
แล้วแล้วเราปั่นแล้วเวลาทำเทือกมีรถลูกเทือกต่างหากไหม
กับว่าเขา
มีครับมันจะมีรถเก็บที่มันเรียบ
เปิ่นจะมาเก็บเปิ่นคนเดียวเปิ่น
แล้วก็ไปแล้วครับ
มีมี
ถ้าสภาพอีมันจะมีลมก็ครับเนี่ย
มันเรียบน้อยๆก็พอละ
จะล่มก็
ไอ้ไม่มีโรคอะแต่ว่าเราเราจะ
มันล้มไหมเหรอ
ทายด้วยทายล่วงหน้าได้ว่าอนาคตเนี่ยมันจะออกรวง
ครับ
จะมีปัญหาว่ามันจะสุกแก่ไม่พร้อมกัน
ครับมีส่วนที่มันล่มไม่มันนานแกครับ
มีส่วน
นาในที่ลุ่ม
ตั้งเลยเอียง
นาในที่ดอนออกออกก่อน
ออกก่อนสุกก่อน
ครับ
ใช่ไหมนาในที่ที่ลุ่มก็จะออกช้ากว่า
แก่ก่อน
ครับมันเต่งกันมัน
แล้วแล้วเม็ดข้าวจะแกร่งไม่ไม่เหมือนกัน แล้วเวลาไปสีอ่ะเกี่ยวข้าวไปอ่ะพี่ก็เอาไปลงสีใช่ไหม
อ๋อ ครับ
เขาก็ไปใส่เครื่องบด โอ้โหเว้ยบนเจ็ดสิบเว้ย
<laughs> ต้องหักความชื้นครับเนาะ
นะเข้าต้นแค่ เข้าต้นแค่สามสิบแล้วพี่จะได้ราคาไหม
ผมได้อ่ะ
แล้วตกลงราคาข้าวที่เราจะได้อยู่ตรงไหนอ่ะ
มันงามไงมันหนีเนาะ
ก็อยู่ที่น้ำหนักเข้านะกัน
อยู่ตรงที่ทำเพื่อให้เรียบก่อนอันดับแรกอ่ะ
อ๋อมันเรียบกันนี่เนาะ
เออ
ครับ
ผมก็รู้เหมือนกัน
มันอืม
แล้วเด็กกี่ไร่เนี่ย
นี่ก็เหมือนกันแปลงนี้ก็เหมือนกัน
นี่ห้าไร่สามงาน
ไปตั้ง
ที่ที่ดอนอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ตีเป็นหกไร่เหรอ
กินหมดเหรอ
ไอ้ตรงนี้ลุ่ม
ครับ
เก็บไว้กินหมดเลยเหรอ
เนี่ย
แล้วขาย
แม่นครับ
ใช่ไหมสีข้าวสีข้าวมันจะไม่เสมอกัน
ก็ ก็ก็หกสูงเหรอครับก็หกสูง
ถ้ามองนาจะได้ตังค์นะมองไปเนี่ยมันต้องแบบปัตเตอร์เลียนตัด
ขาย ของป้าค้ำก็จะขาย
เลี่ยมไปหมด
แล้วสีเหมือนกันหมดไม่มีงอกมั่งเขียวมั่งไม่มี
ป้าค้ำเปิ้นจะซื้อข้าวกินเนาะ
ปลูกอะไร
นาต้องเป็นผืนเดียว
ข้าวสูงเนี่ยครับของผมเนี่ยเนี่ย
เสมอเนาะ
เสมอกัน
เฮ้ยมาขายผมนี่
เป็นแต่เขาเจียวก็ได้ส่ง
อ๋อครับ
ก็เขาปลูก
นี่แหละ
แต่ผมผมจะบอกให้เราเราจะมีสูตรพิเศษให้
สูงนะ
ถึงจะลุ่มมั่งดอนมั่งเรามีสูตรฉีดแล้วให้มันออกพร้อมกันเหมือนคนมาลังวัดเลย ไม่มีหน่อไหน กินฟรีไม่มีมีทุกมีทุกรวง
แต่มันรักษายากมันเป็นพยาธิมันเข้าห้อง
แต่ต้องแต่แต่ต้องดูว่าลูกศิษย์เรานิสัยดีหรือเปล่า ถ้าไปจีบสาวแล้วทิ้งนี่ไม่สอนเลยเด็ดขาด
เนี่ยเอาออกยังไงครับ
ไม่ได้อย่าง <laughs> ฮักเดียวใจเดียว
ต้องต้องเป็นคนดีต้องเป็นคนดี
ฮักเดียวใจเดียวอ่ะ
เออต้องเป็นคนดี
เรียนพูดเนี่ยมันได้นะหลายใจพูดดิ
อย่าไป อย่าไปหลอกลวงใคร อย่าไปคิดว่าคุยสนุกสนุกไปวันวันหนึ่ง ไม่เอาอย่าทำ
นี่นะอาจารย์
ฮะ
วัชพืชที่คุ้มมาได้ที่ข้ามาได้ก็อย่าหวัง
เดี๋ยว
อย่าหวังอย่างเดียว
หญ้าหวังมาจากไหนล่ะที่แรกมีไหมที่แรกมีไหม
บ้านผมมันมีนะครับ
เออ
เขามีนะ
แล้วทีนี้พอเอารถเอารถมาเกี่ยวของพี่ใช่ไหม
อ่าเนี่ย
แล้วก็มาเกี่ยวแปลงอื่นทีนี้เพื่อนก็ได้รับหมดเลย
ครับ
ทั้งทุ่งเลย
ครับมันติดกันไปครับเนาะ
อย่าปั่น หญ้าหวังต้นมันเนี่ยมาจากเม็ดเดียว แล้วมันออกช่อ ไปนับที่ละมีกี่เม็ด เออแล้วไปฝังไว้ทำไม หมักอยู่บนพื้นดินเนี่ย
อัน แล้ว
ที่อาจารย์สอนเมื่อเช้าอ่ะ
ใช่ อย่าไปฝังมันไว้ ถึงจะยาใช้ยาฉีดยาคุมยังไงไอ้ที่มันถูกฝังไว้ไม่โดนยามันก็ยังไม่ตายแล้วมันก็งอกได้ใหม่
เราต้องผังว่ามันได้เอาต้องไถวันได้ไว้เนาะต้องไถเอาตาก
ไอ้มีคนหนึ่งที่บอกว่า เออ
มันก็เป็นผังนั่นไถตาก
ล่อข้าว ล่อข้าวให้ขึ้นแล้วไถกบ
นั่นวันวันแห้งอะ
ล่อต้องสามเที่ยวมันก็ยังไม่จบก็มึงมึงฝังไว้เยอะ นี่ไอ้ตัวนี้เนี่ยนับนี่ก็ได้เอานับนี่ก็ได้ ไอ้นี่ไอ้นี่ต้นหนึ่ง ไอ้นี่มาจาก แล้วยังแตกหน่ออีกนะ จากเม็ดเดียวนี่นะ แล้วที่โคนเนี่ยมันแตกหน่ออีกไหมโอ้โหเนี่ยจากเม็ดเดียวนะ
เลยเนาะ
แล้วมันกลายเป็นกี่เม็ดเนี่ย แล้วไปฝังมันไว้ทำไม
โอ้มันจะได้มันไถก็คือหญ้าตายครับตากไว้คือดินแห้งดินเนี่ยครับ
ให้ให้ให้มันอยู่หน้าดินเอาน้ำเข้าห้าเซนแล้วอย่างนี้เอาน้ำเข้าห้าเซนได้ไหม
ไถตากครับ
ไม่ได้
มันนี่มันได้ครับ
เพราะอะไรมันไม่เรียบ
ถ้ามันหวานสดมันละ
ครับมันเรียบครับ
เออ
ถ้าปลูกเป็นยังว่า
หุ่นดอนดอนมันขังเนาะ
และผลผลิตก็ออกมาลุ่มดอน
ครับใช่เขาดีครับระหว่างนี้
อยากได้ผลผลิตดีใจเจ้าของต้องเรียบก่อน
แน่นอนเนาะ
ต้องเรียบ อย่าลุ่มลุ่มดอนดอน
ตรงไปตรงมาเสมอเนาะ
เออเออ คือคือพื้นฐานนะ แล้วส่วนพันธุ์ก็ไปว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวใบโค้ง
รถไถน้อยอะ
เสริมให้แข็งแรงขึ้นมาหน่อยโอเค
ตัวมันล่มนะครับเหลือว่าปรึกษาอาจารย์มันโค้ง
โอเค
งามแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่ง
ดูไหม
เข้าไปในไลน์ สูตรกระชากลวงสะพรั่ง
เข้าสูงอ่ะ
ไม่มีตรงนั้น
นะกลับไปทำ กลับไปทำฮอร์โมนหัวปลี กลับไปทำฮอร์โมนหัวปลี
จะมีหนทาง
ทำฮอร์โมนไข่ซุปเปอร์ ทำฮอร์โมนไส้กล้วย ได้ใช้แน่ๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งต้องทำแคลเซียมโบรอนเคยทำไหม
เคย เคยทำ
ซื้อมาทำเอง
อยู่ในกระมาเนี่ยบางนคร
แคลเซียมโบรอน
ใจปุ๋ยถูกอย่างยาถูกยังได้หรือว่าเขาได้หู แกตุก ใจกับเคมีอย่างเดียวอะเขาอะ งามกำลังใส่งามกำลังมาใส่อะ
ใช้เท่าไหร่นี่กี่ไร่
สองไร่สองงานครับ
ใช้ไปเท่าไหร่ละ
สองลูกครับ
ไร่ละลูก
ครับผมผสมกันอ่ะ
เออ
ยูเรีย ลูก สิบหกลูกแล้วแบ่งละคนครึ่งผมใส่สองครั้งอ่ะ
ซื้อมาซื้อมาสองลูกเนี่ย มี N ตัวหนึ่ง
อืม
มี P ตัวหนึ่ง K มีไหม
เค
ตัว
จะได้มวย
ตัว K มีไหม
เคเคมีอยู่กะ
อะไรล่ะศูนย์ศูนย์หกสิบมีใช้ไหม
ใช้เลยต้องใช้ศูนย์ศูนย์หกศูนย์
มีอย่างเขาได้
ฮะ
ศูนย์กับศูนย์ศูนย์ ศูนย์หกสิบมี
มีไหม
อ๋อ แม่นไม่ใช่สองสูตรเนาะ
เออเพราะฉะนั้นทายทายได้ว่าข้าวไม่มีน้ำหนัก
แต่พ่อที่เพิ่งเอามา
ข้าวรีบเยอะ
ครับนี่นะ
ออกรวงแต่ไม่มีแป้ง
เออใหญ่เกินแตกเลยนะ
เพราะว่าตัวจะไปสร้างแป้งไม่มีไม่พอ
ครับที่ผมใส่นี่นะ
เออแล้วก็ปลูกข้าวเอาแต่รวงอย่างเดียวเอาไปทำไม
เอาเอาฟางอย่างเดียวขายเอาฟางขายอย่างเดียว
เปลี่ยนเนาะ
เออขายฟางครับ
เนี่ยมันถึงว่าจะต้องมาเรียนเรื่องธาตุอาหาร
อาจารย์ครับถ้าสมมติใส่สี่สิบหกครับใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนาะ
เออ
สิบหกนึงก็ใส่แล้วเนาะ
สิบหกมันก็ไม่ได้เสียอะไรเพราะมันมีตัวพีไง มันอย่างนี้ผมจะบอกให้ว่าตลาดปุ๋ยบ้านเราอะ อะไรหาได้ง่าย พี่ต้องบอกผมแล้วราคาถูก เช่นว่าผมบอกว่าพี่ใช้สิบแปดสี่หกศูนย์แต่แม่งโคตรหายากเลย เออแต่ว่าสิบห้าศูนย์ศูนย์เอ้ยสิบสิบห้าสิบห้าเสมอมันหาง่ายพี่ก็บอกผมเดี๋ยวผมก็จะมาแปลงสูตรให้ เอาสิ่งที่พี่หาได้ง่ายมา ไม่งั้นทุกคนก็ต้องใช้น้ำค้างดาวอังคารกันหมดสิ
ได้ขี้เกาประจำเนาะ
เออ
เนาะ
ก็เหมือนกันวันนี้ผมมารับปัญหาของพี่ของพี่อุทิศเนี่ยของพ่ออุทิศเนี่ยพี่พ่อไม่ได้แล้วครับผมทำให้แตกระแหงไม่ได้แล้วครับ น้ำมันผัดเอา ถ้าเป็นปัญหาที่เราแก้ไม่ได้เราก็ต้องหาทางอื่น เช่นว่าเอ้ยมามาฉีดปุ๋ยทางใบที่ดูที่เป็นไงแล้วพี่ก็ได้ฉีดแล้วครั้งหนึ่งพี่ก็เห็นผลว่าเฮ้ยปุ๋ยทางใบมันก็ทำให้งามเหมือนกันนี่หว่า ตั้งแต่ ตั้งแต่ดำจนเกี่ยวไม่ต้องใช้ปุ๋ยทางดินเลยก็จะทำได้
งามแหละพูดถึงงาม
เออ
ข้างเดียวเนี่ย มัน มัน
เพราะเราแก้ตรงนี้ไม่ได้แล้วก็ไปแก้ทางอื่น ถูกไหม แต่นี่ถ้าไม่มาไม่มาลงพื้นที่มาไม่มาเรียนปัญหาเนี่ยเราจะเอาตำราจากภาคกลางมาใช้ทางนี้ก็ไม่ได้ ใช่ไหมถ้านาคนอื่นเขาปัจจัยไม่ใช่เหมือนเราอ่ะเราก็จะทำอย่างอย่างเดียวกันที่เป็นสูตรมาตรฐานตายตัวไม่ได้เราก็ต้องดูบริบทของเราว่า เราทำอะไรได้แค่ไหนเราจะใช้สิ่งที่เรามีอยู่ได้แค่ไหนเอามาทำแม้กระทั่งแม่ปุ๋ยก็ต้องบอกว่าในในตลาดแม่ปุ๋ยอะไรหายากหาง่ายหายากแล้วก็ แล้วก็มาผสม เพื่อเพื่อสามารถเอามาใช้ แต่แต่ศูนย์ศูนย์หกสิบก็ต้องใช้ปุ๋ยทางใบโอเคเราสั่งทางเน็ตได้
ศูนย์ศูนย์หกสิบนี่เขาใช้ตั้งเนี่ย
นะ
ใส่ลำไย
ใส่ลำไยออกใส่ตั้งอ่ะ
โอ้โห
ปุ๋ยปุ๋ยที่เราใส่ฉีดทาง
ลำไยท่านนะครับ
ใส่มัน
ใบเนี่ย
มันใส่นักนะ
ตกลงรวมกันแล้ว
ใส่มันหัวใหญ่อยู่
ไม่ถึงโลใช่ไหม
เร่งบัดบัดตันอ่ะ
สอง
ผสมแล้วจัด
ไม่ถึงครับ
แปดไร่นี่ใช้ไม่ถึงโลใช่ไหม
ไม่ถึงครับไม่ถึง
แล้วข้าวมันงามขนาดนั้นแล้วไม่พอใจเหรอ
เนาะ
แปดไร่ไม่ถึงโลอ่ะ ให้เขาได้กินแต่ที่เราเราลงทุนอุตสาห์ซื้อซื้อปุ๋ยเยอะลงไปอ่ะ
ปลูกผม
แปลว่า ไปกับน้ำหมด
สิบเก้าเสาส่วนกัน
ไม่ได้ใช้
เราใส่สนับ
ที่น่ะ
มีแปลง
ไปกับน้ำหมด
พูดน่ะเยี่ยพอเกี้ย
แปลงเขาเลยงาม
เนาะ
ถ้าจะไม่ให้ไปกับน้ำก็ต้องดินแตกระแหง
งามแทน ไปกันน้ำ
ฝังปุ๋ย
เป็นห่วงใบมันนะลูกพูดโป่งมันเล่นเนาะเพียงจ้อมันนะ
เออ
ผมเพียงเป็นนี่นี่ น้ำลำ น้ำมุ้ยลำไป
ปีนี้มันก่อนไปก่อนปีหน้าค่อยว่ากัน
ปีนี้เหมือนทำอีกแล้ว
นาปัง
ปีนี้ก็ผลเยอะด้วยครับปีนี้
นาปังไม่นาปังเดี๋ยวก็ว่ากัน
เอาไปดูข้าวเมาต่อสั่งนี่เป็นไงหายยัง ของพี่อ่ะ
เออ
เนี่ยมันมันจะให้แตกระแหงแตกไม่ได้อาจารย์มันก็แบบเนี้ย น้ำอ่ะ แต่ผมว่ามันมันดีเยอะ
อัดมานี่ก่อน
อะไรครับ
เปียก
อืมครับขอบใจมากครับ เนี่ยแบบเนี้ยอาจารย์ มันขึ้นมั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 นดีขึ้นเยอะมากเลยตัวเนี้ยเนี่ย เนี่ยน้ำมันจะไม่ดำแล้วนะเนี่ยโคลนจะไม่ดำใช่ไหม
ครับ
เออเนี่ยโอ้โห
น้ำใส
ถ้าอาจารย์ไม่แนะนำแต่แรกนี่ผมยังไงไม่รู้เหมือนกัน
สนิมหาย สนิมหายไป แต่ว่า
อยู่ข้างอาจารย์
ยังต้อง
อ๋อ
อาจจะต้องฉีดทางใบช่วยนะ
ครับครับ
นะ
ครับ
ฉีดทางใบช่วยเอาสูตรเดียว
เอาเดี๋ยวผมก็อยู่นู่นเนี่ยมันถึงหมดอาจารย์เนี่ยผมพ่นแบบนี้ไป
เดี๋ยว
ให้เม็ดใหญ่ๆเลย
ครับ เราแก้ปัญหา เรื่องสนิมน้ำได้เพราะเดินมาไม่เจอเลย
ครับครับ
นะตอนนั้นเราเดินยังเห็นสนิมลอยลอยหน้าอยู่
ครับ อืม
จากโน่นที่เห็นเนี่ยจะไม่มีสนิมน้ำเลย นะ
อืม
เออ ก็ แต่ว่าต้นยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควร
อืม
นะ
ก็เนี่ย
ครับครับ
จันเบนเนี่ยจันเบนน่ะชอบจะตาย
ฮะนี่นะครับ
อืมไปนึ่งก็กินกับผักลวกก็ได้
เออตั้งบ้านตั้งเพเขาจอ
อย่างนี้ผมไม่ผมไม่จ้างไม่จ้างคนงานเลยนะผมปลูกเองเลยนะ
มี ครับ
เออคนข้างๆบอกผมว่าโอ้ตายไปเอาไปด้วยไหมอย่างเงี้ย
แต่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 ดีกว่าเก่าเยอะ
เออ
จากที่แต่ก่อนมันไม่ไม่มีอะไรเห็นสีเขียวเลยไม่มีเลย
เออ อืมอืม นี่สุดยอดเลย
เหลืองหมด
อืม
หมดเหลืองหมดทั้งแปลงมองไป
วันนั้น วันนั้นใส่อะไรไปนะคะ
ใส่
จุลินทรีย์หน่อกล้วย
จินซีเนาะ
สีจะหายหรือว่า
เออ แล้วปุ๋ยเราได้ใส่ยังปุ๋ย
ขยาย ปุ๋ยยังครับมันเมื่อเข้าก่อนใส่
ใส่อะไร
ตั้งใส่
ครั้งแรก
ยูเรียกับสิบหกยี่สิบหกเก้าศูนย์นั่นนะครับ
คือคือเนี่ยเรา เราจับสังเกตนะข้าวที่เนี่ยมัน มัน
มีครับมันก็มี
สีสันใบอ่ะมันคล้ายๆมันมันฟ้องเจ้าของอ่ะว่ามันกินอาหารไม่ครบ
อ๋อ
ตะกอนตะกอนเป็น
ครับครับ
นะ
น้าอะไรเงี้ยเนี่ย
ครับ
น้าเข้า
เราใส่กันแต่ N P K เราก็ไม่ได้ใส่
พ่อเปิ่นล้างเหนียง
ครับ
ล้างเหนียงออกอยู่หลุม
สมัยก่อนนะ
ของพี่
แต่ไม่เดียวนี่ครับ
ของของพ่อทิศนี่ N P K นะ
ครับ
แล้วก็ยังมีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันมีซิลิก้าอีกต้นแข็งปักเลย
อืม
หนอนไม่แทะ โรคก็ไม่เป็น เพราะเอาใส่ไปคุมเนี่ยตอนแรกอะ
กู้จะเข้าสูงใกล้ปุ่น
อ๋อ
ใส่ครบ
เออมะลิร้อยห้า
ไหม
อ๋อเลยป้องกันไว้ก่อนนะครับเนาะ
นอกนั้นแปลงแถบนี้ทั้งหมดก็จะใช้ N กับ P
ใช่ครับแม่น
แล้ว K มันทำให้ต้นไม้แข็งแรงอะตอนทานต่อโลกแล้วสร้างแป้งอะ ทำไมเราไม่ใส่
หูกันเนาะย้อนบ่หูกันนะกันเนาะ
เพราะเพราะ เราเราไม่รู้
ไม่มันกะได้อยู่
ไม่ใช่เขา
นาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวออกไม่ได้นะออกไม่ได้นะ
กลัว กลัวกลัวขึ้นกลัวขึ้นไม่ได้
ถ้าล่วงไปออกไม่ได้นะ
นะ
อัน
ระบบน้ำเอ่อ
คุยต้องใจไหมครับนี่
บิ๊ก
เออเขาข่มหัวเดี๋ยว
ที่เราเห็นไอ้สนิมลอยหน้าหาย
หายครับ
อืม
นะ ไม่มีโอเค
อาจารย์ตอนตอนตอนนี้จะให้ผมใช้แบบไหนครับเนี่ย ใช้แบบปุ๋ยแบบที่มี
แต่มันเขียวขึ้นมาแล้วเนี่ย
เขียวแล้วไง
ตอนแรกมันเหลือง
แต่ก่อนจริงอี
เอาว่าเดี๋ยวกลับไปที่ที่
ครับลงสี
โรงสี แล้วก็มาคุยทีละคน
ครับครับ
เอ่อค่าปรึกษาชั่วโมงละพัน
โอ้โห <laughs> ตอนนี้ไม่ติดกระเป๋าเลยนะอาจารย์โอ้โห
นี่ผู้ชมทางบ้านรอฟังอยู่เลยนะเนี่ย ได้ยินมีชักดาวเลย
ต้องให้จ่ายตังค์ซะมั่งถึงจะมีราคา แหมอุตส่าห์บินมาจากกรุงเทพอะ
ครับครับเดี๋ยวขายข้าวกันครับ
เหรอ
จ่ายข้าวก่อนเดี๋ยวจ่ายค่าตัว
ครับ
แต่ว่ามาถึงเจอกันครั้งที่สามนี่ผมก็มีความรู้สึกว่าลูกศิษย์เรากระตือรือร้น
ค่าข้าวก่อน
ครับครับ
แต่ครั้งแรกที่มาเนี่ยปล่อยให้อาจารย์เหงาเลย
อ๋อ
แต่ผมก็อดทนนะ
อ๋อครับครับ
เออแล้วถ้าพี่ไม่พี่ไม่มีปัญหาพี่พุทธไม่มีปัญหานี่
ครับผมไม่มี
ไม่ใช่ผมก็ไม่ได้มาที่นี่ไง
อ๋อครับครับครับไม่ได้มาจริงๆด้วย
ใช่ไหม เออ แล้วเดี๋ยวพี่มีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวผมจะคิดแก้ปัญหาให้
ครับผมครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับครับ <laughs> โอ้โหครับขอบคุณอีกทีนึงนะ
นะ โอโอเค ขอให้ได้เมียสวยๆ เออไปไปโอเค
ไป โอเคโอเคโอ้โหมันไม่ได้อาจารย์
วันวันวัน